มืดนอก สว่างใน สะท้อนความร้อนออกไปได้ทันที ไม่ว่าอุณหภูมิภายนอกจะร้อนแค่ไหน แต่ในรถของคุณจะยังคงเย็นสบาย ไม่กักเก็บความร้อนและคลายตัวให้คุณรู้สึกร้อนช้าๆเหมือนฟิล์มทั่วไป ฟิล์มของเราจะทำให้คุณเย็นตลอดเวลา กับฟิล์ม Sputtering ที่ดีที่สุดตอนนี้ คนในรถไม่มีร้อน มองเห็นชัดใสสบายตา แต่ให้ความเป็นส่วนตัว เพื่อให้รถของคุณกลายเป็นโรงแรม ห้า ดาว เย็นสบายไม่สัมผัสความร้อนจากภายนอก พร้อมความเป็นส่วนตัวภายในห้องโดยสาร เมื่อรถคุณเย็นสบายไม่มีความร้อนเล็ดรอดเข้ามา เดินทางไปไหนก็ไม่ต้องกังวล พร้อมลงจากรถด้วยความสง่างาม หากเป็นฟิล์มทั่วไป ตัวฟิล์มจะรวมแสงและอุณหภูมิไว้ และค่อยๆคลายตัว จึงทำให้คุณร้อนช้าขึ้นเท่านั้น แต่ฟิล์มกรองแสงจากเรามาพร้อมเทคโนโลยี sputtering ชนิดใหม่ที่สุดในตอนนี้ การันตีจากประสบการณ์ที่ยาวนานของทีม Armor ทำให้คุณมั่นใจในความเชี่ยวชาญ และความปราณีตที่สุด พร้อมฟิล์มกรองแสงที่ตอบโจทย์ที่สุดสำหรับคุณ สุดยอดฟิล์มกรองแสง สิบสอง ชั้น รับประกันอายุการใช้งานยาวนานกว่า เจ็ด ปี Armor Group Thailand ที่นี่ที่เดียว